ทรูแล็บเท่านี้แหละที่อยากรู้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจ้
สวัสดีครับพี่ตุ้ย
ครับช่วงวันหยุดยาวที่ผมนั่งดูหนังตลอดเลยนะเนี่ยระหว่างที่พี่โจ้ไปเที่ยวเนี่ย
ครับ หมกมุ่นใช่ไหมฮะเนี่ย
ไม่ใช่ผมดูหนังนี่ผมไปหาหนังเรื่องจูราสสิกพาร์คมาดูตั้งแต่ภาคแรกจนภาคภาคสุดท้ายเลย
โหทำไมมันดูหนังย้อนยุคขนาดนั้นนะ
เอ้ยก็ผมชอบดูนะในแนวเนี้ยมันเป็นแนววิทยาศาสตร์ดีเออใช่เฮ้ยพี่โจ้
แสดงว่าชอบหนังแนวนี้อืมครับ
ผมผมนั่งดูจูราสสิกพาร์คอ่ะผมอ่ะมีข้อสงสัยด้วยนะตรงที่ว่าตอนตอนที่พระเอกอ่ะเข้าไปดูเรื่องของไข่ไดโนเสาร์ไอ้พี่โจ้ตอนภาคแรกอะนะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เขาก็มีการแบบเหมือนเอาตัวยุงหรืออะไรก็แล้วแต่ในอำพันเนี่ยออกมานะครับแล้วก็มาทำ
ครับ
มาปัดมาดัดแปลงพันธุกรรมเนาะ ให้ให้มันมาเกิดเป็นไดโนเสาร์แต่คราวนี้ที่ผมสงสัยก็คือ
ครับ
ไข่ทุกใบอ่ะถ้าในหนังนะผมจำไม่ผิดนะเขาบอกมันเป็นเขาเรียกนะเป็นเป็นเพศเพศเมีย ทั้งหมดเลย แต่สุดท้ายแล้วปรากฏว่ามันออกไข่เองได้มันคลอดลูกเองได้ด้วยพี่โจ้
เออ เฮ้ยพี่ตุ้ยมันเป็นเพศเมียมันก็ต้องออกไข่เองได้ดิ
ไม่แต่มันไม่มีตัวผู้มาผสมไง
อ๋อแต่ว่ามันไม่มีตัวผู้มาผสมใช่ไหม
เออ ก็เลยงงเลยคราวนี้
อ๋อ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันสามารถทำได้จริงเหรอมันเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอมันมีสัตว์ที่แบบ
อืม
มันมันสามารถ ดัดดัดแปลงตัวมันเองจากที่ไม่สามารถออกไข่ได้ก็เป็นออกไข่ได้ได้ด้วยเหรออะไรประมาณเนี้ยเออ
พอพูดมาแล้วก็ก็ก็น่าน่าสนใจนะสงสัยนะคือ
อืม
เอ่อพวกนี้มันจะเป็นจินตนาการของหนังหรือผู้กำกับหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่า ผมคิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลเพราะระดับ ฝรั่งทำหนังเนี่ยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเหตุผลของหนังเนาะ
อ่า
อ่ะอยากรู้
อยากรู้ใช่ไหมนี่ผมเลยไปตามหมอก๊อฟมาจำหมอก๊อฟได้ใช่ไหม
ครับ ไม่ยอมให้หมอก๊อฟไม่ยอมให้หมอก๊อฟกลับไปไหนเลยเนาะ
ไม่ยังไม่อยากให้บินกลับไปญี่ปุ่นให้อยู่นี่ก่อนติดโควิดอยู่อย่าเพิ่งกลับอยู่นี่ก่อนต้อนรับหมอก๊อฟครับสวัสดีครับ
อยู่ด้วยกันก่อน สวัสดีอีกครั้งครับคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ตุ้ยพี่โจอีกรอบหนึ่งนะครับ
หมอก๊อฟครับพอดีพี่ไปดูหนังเรื่องจูราสสิกพาร์คมาเออภาคแรกเลยเนาะ ก็ปรากฏว่าไปไปเจอเนี่ยที่เขาตัดแปลงพันธุกรรมใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำให้สัตว์ชนิดเนี้ยไดโนเสาร์พันธุ์เนี้ยเป็นตัวเมียทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับแต่อยู่ๆมันสามารถแพร่พันธุ์ได้วางไข่เองได้ทั้งๆที่ไม่มีตัวผู้มันเป็นไปได้เหรอครับ
เอ่อจริงๆในในแง่ในแง่ของหนังนะครับอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าในเรื่องของพวกนี้เนี่ยอาจจะมีที่ยกตัวอย่างอะไรที่คล้ายๆกันอย่างเช่นไก่นะครับไก่บางทีเนี่ยเราจะเห็นว่า
อืม
ไข่บางบางอันที่เราซื้อมาอาจจะเป็นไข่ที่มาจาก ชาวบ้านหรืออย่างนี้ที่อาจจะมีถูกผสมไว้แล้วนะครับก็อาจจะมีตัวเชื้อและทำให้เกิดลูกไก่ขึ้นมาได้เหมือนกันแต่ว่าในเคสของในหนังที่พี่ตุ้ยเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า
อืม
ยุงตัวนั้นเนี่ยอาจจะมีการถูกผสมมานานแล้วนะครับจากตัวผู้นะครับอาจจะมีไข่ค้างอยู่แล้วไปอยู่ในอำพันแล้วพระเอกไปเอาออกมาแล้วเลยเลยทำให้เกิดกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ก็ได้
อืม
อืม
นะครับก็ก็มีโอกาสที่ที่จะเป็นไปได้
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของหนังแล้วก็จินตนาการอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ แล้วมันมีตรงนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่ามาจากยีนของกบด้วยกบนี่มันสามารถออกไข่เองได้ทั้งทั้งที่ไม่มีการผสมพันธุ์ได้ด้วยเหรอครับมีไหมตรง
กบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับตัวเมียเนี่ยจะก่อวอร์ดนะครับโดยการปล่อยไข่ เยอะๆเลยแล้วค่อยให้ตัวผู้เนี่ยมาลงในน้ำแล้วก็ ใส่น้ำเชื้อลงไปนะครับเพื่อให้มันผสมกัน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตรงผมจำหนังไม่ได้นะแต่ว่าตัวของอย่างนี้เนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้อาจจะมีตัวน้ำเชื้อหรืออะไรอย่างนี้เข้าไปผสมผสมกับตัวของไข่กบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วจริงไหมครับคุณหมอเขาบอกว่าสัตว์บางชนิดเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนเพศตัวเองได้
อ่าตรงนี้เนี่ยมีรายงานเหมือนกันนะครับในพวกปลาการ์ตูนหรือสัตว์บางชนิดที่ อ่าอาจจะไม่ใช่สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับอย่างปลาการ์ตูนเนี่ยถ้าในฝูงเนี่ยไม่มีตัวเมีย ก็จะมีตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเปลี่ยนเพศตัวเองนะครับให้กลายเป็นตัวเมียนะครับก็มีเหมือนกันครับ
ธรรมชาติน่าทึ่งมาก
นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องของอาจจะมีเรื่องของของเรื่องพวก homosexual ในในสัตว์ต่างๆด้วยนะครับ
homosexual ของสัตว์นี่อ่าต่างจากมนุษย์ใช่ไหมครับในความหมาย
ในความหมายนี้ต่างจากมนุษย์ครับคือเราไม่พูดถึงมนุษย์ละกันเนาะซึ่งอย่างในสัตว์เนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นพฤติกรรมต่อเพศเดียวกันมากกว่าไม่ได้ไม่ได้หรือไม่เชิงว่าจะต้องมีอ่าการผสมพันธุ์นะครับอาจจะเป็นการสนิทกันมากขึ้นหรือว่า
อ่า
อ่ามีไม่ไม่ใช่ความความสัมพันธ์อย่างเช่นมีความสัมพันธ์กับเพศเดียวกันนานๆอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ใช่แบบนั้น
อาจจะแบบเป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมฮะผมพยายามจินตนาการ
ใช่ครับมีมีพฤติกรรมของเพื่อนเพื่อนสนิทอย่างไส้เดือนเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่เป็นประเภทพวก
ว่า
hermaphrodite นะครับที่มีสองเพศอยู่ในตัวเดียวกันเองนะครับ
อืม
ธรรมชาติจัดสรร
ครับ
เอลักษณะแบบนี้คล้ายๆมดมดสามารถทำได้ไหมฮะเพราะผมเคยได้ยินมาว่าดูโดเรมอนเนาะเขาบอกว่ามดเนี่ยจะมีนางพญาอยู่แค่ตัวเดียวแล้วก็ที่เหลือจะเป็นตัวผู้หมดเลยเป็นมดงานหมดเลย
นะครับ ใช่ครับลักษณะของตัวมดหรือผึ้งเนี่ยจะเป็นลักษณะที่มีนางพญาเป็นเป็นเป็นเจ้าของฝูงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนางพญาจะเป็นคนวางไข่ นะครับแต่ก็มีเหมือนกันที่ อาจจะมีนางพญาเกิดขึ้นอีกตัวหนึ่งในรังเดียวกันก็อาจจะมีสงครามแย่งกันระหว่าง ตัวมดงานนะครับว่าฉันอยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็อาจจะต้องทำให้เหลือนางพญาตัวเดียวแต่ว่าเมื่อกี้ย้อนกลับมาเรื่องเรื่องของไส้เดือนนะครับไส้เดือนจริงๆเนี่ย
ผมว่ามัน มัน
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียในในตัวเดียวกันเองแต่ว่าเขาจะไม่ผสมพันธุ์กันในตัวเองนะครับต้องหาอีกตัวหนึ่งมาผสมพันธุ์นะครับเพราะว่าเป็นเป็นกลไกของการวิวัฒนาการที่ไม่ให้ไม่ให้เกิดการที่ปฏิสนธิในตัวเองนะครับ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วไส้เดือนยังไงก็ต้องหาอีกตัวหนึ่งมาอยู่แล้ว แสดงว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับไม่ใช่มีตัวเดียวแล้วก็จะผสมด้วยในตัวเองไม่ได้นะครับต้องต้องมีสองตัวถึงจะผสมพันธุ์กันได้
อืม
การที่ สมมุติว่าเราตัดไส้เดือนออกเป็นสองท่อนคือเด็กๆเราเคยเรียนมาอย่างเงี้ย มัน มันจะไม่ตายแล้วมันก็จะกลายเป็น สองตัวอย่างนี้หรือเปล่าครับคุณหมอ
คือคือที่ที่เจอเนี่ยก็จะมี โดนตัดขาดเป็นสองท่อนแต่ว่า คือไม่ไม่ได้งอกไม่ได้งอกไม่ได้งอกใหม่ขึ้นมาเป็นสองตัวนะครับแต่ว่าคือบางทีไส้ไส้เดือนที่ขาดไปเนี่ยอาจจะดิ้นดิ้นอยู่นานสองนานคือยังไม่ตายทันทีนะครับจนเข้าใจผิดว่ามันไม่ตายก็มีนะครับหรือบางครั้งเนี่ยไส้เดือนที่โดนตัด เฉพาะส่วนท่อนหางนะครับอาจจะรอดตายแล้วก็งอกส่วนหางออกมาใหม่ได้นะครับ ก็ มีมีอาจจะแค่โดนส่วนหางนิดหน่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความเสียชีวิตลงอะไรอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็งอกส่วนหางกลับมา อาจจะไม่ได้แบบผ่าครึ่งแล้วแยกเป็นสองตัวอะไรอย่างนี้อาจไม่น่าจะใช่นะครับ
อ๋อครับผมแล้วคำว่าสองเพศของไส้เดือนครับคุณหมอหมายถึงว่ามันอยู่คนละฝั่งกันหรือเปล่าครับ
อืม
เพศผู้อยู่ฝั่งหนึ่งเพศเมียอยู่ฝั่งหนึ่งหรือว่าจริงๆแล้วก็อยู่ฝั่งเดียวกันเลยครับคุณหมอ
คือจริงๆมันไม่ได้แบ่งเป็นสองฝั่งเหมือนเหมือนรถไฟนะครับมันมันไม่ใช่อย่างนั้นคือก็จะเป็นตัวส่วนส่วนของกลางตัวนะครับที่ที่จะเป็นส่วนของที่มีอวัยวะภายในอยู่ ตรงส่วนตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีท่อหรือว่ามีอวัยวะเพศอยู่อยู่ข้างในนะครับไม่ได้แบ่งเป็นแบบเอ้ยฝั่งนี้ตัวผู้ฝั่งนี้ตัวเมียชัดเจนคืออยู่ผสมผสมกัน นะครับอย่างกรณีที่มนุษย์เกิดมาแล้วมีลักษณะของลักษณะของกระเทยแท้นะครับคือลักษณะของภายนอกร่างกายเนี่ยอาจจะมีอวัยวะของเพศผู้นะครับแต่ว่าส่วนของข้างในเนี่ยมีรังไข่ด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับก็คือข้างในข้างในร่างกายมีทั้งรังไข่แล้วก็มีของตัวอัณฑะด้วยนะครับอย่างเงี้ยในเจอในคนได้เป็นโรคอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ ต้องบอกก่อนนะครับท่านผู้ฟังครับว่ารายการเราไม่ได้มีการเปรียบเทียบอะไรกับ ระหว่างระหว่างคนกับตัวสัตว์ในเรื่องของของสองเพศนะครับแต่ด้วยความที่ว่าหลักวิทยาศาสตร์ในเรื่องของหนังภาพยนตร์ที่เขามาทำเนี่ยนะครับทำให้เราสงสัยว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยสามารถที่จะมีสองเพศหรือสามารถขยายพันธุ์นะครับได้โดยโดยธรรมชาติได้อย่างไรนะครับวันนี้คุณหมอก็เลยมาเล่าให้ฟัง
จะสนับสนุนพี่ตุ้ยกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮ้ยบูลลี่อะไรหรือเปล่าตีวัวกระทบคราดอะไรหรือเปล่าซึ่งไม่ไม่ไม่ใช่เจตนาของเรา เจตนาของเราเนี่ยเราเราพิศวงงงงวยกับ ธรรมชาติ เพราะธรรมชาติมันมีหลายอย่างให้เราให้เราสงสัยเนาะแล้วมันก็ มันมันทำให้เราแบบ ทึ่งอ่ะทึ่งกับมันอ่ะเช่นทำไมม้าน้ำตัวผู้จะต้องเป็นเป็นคนอุ้มท้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสงสัยไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีการบูลลี่อะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้
ขอบคุณครับแล้วนอกจากปลาการ์ตูนแล้วมีสัตว์ชนิดอื่นอีกไหมครับคุณหมอครับ
อ่าจริงๆถ้าเรื่องเรื่องของการเปลี่ยนเพศอย่างปลาการ์ตูนอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีสัตว์อีกหลายชนิดเหมือนกันแต่ว่า ข้อมูลผมอาจจะไม่ได้แน่นมากนะครับเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของตัวอย่างที่สัตว์ที่มีภาวะในเรื่องของที่เป็น homosexual หรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วในสัตว์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมมากกว่า
อื ม
อย่างยกตัวอย่างอย่างในพวกหงส์หงส์ดำอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีพฤติกรรมที่จับคู่ตัวผู้กับตัวผู้แล้วไปขโมยรังของตัวเมียนะครับ
ครับ
เพื่อจะไปฟักไข่แทนตัวเมีย
ฮะ
นะครับ
ฟักไข่แทนตัวเมีย
หรือว่าเช่นเดียวกันกับ
เออ มัน
ใช่ไปแย่งรังของตัวเมียมา เป็นพฤติกรรมของเขาที่โอเคอยากอยู่ด้วยกันกับตัวผู้แล้วก็อยากมีลูกก็เลยไปแย่งรังของตัวเมีย แล้วก็ดูแลไข่แทนตัวเมียถึงการฟักหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ครับ
แต่จริงๆถ้ามองเรื่องเหตุผลตามธรรมชาติจะเป็นไปได้ว่า
ครับ
ตัวเมียอาจจะปกป้องรังได้ไม่ดีเท่ากับตัวผู้ก็ได้ ตัวผู้ถึงแย่งบทบาทตรงนี้ไป
อืม
ครับ
ก็เป็นไปได้นะ เพราะหงส์กับห่านนี่เป็นอะไรที่ดุมากเลยเนอะ บางทีผมว่ามันดุกว่าสุนัขอีกนะ
ใช่
ใช่ครับ ก็เคยเคยเจอเหมือนกันพวกพวกห่านนี่คือดุแบบดุสุดๆเลยนะครับ
ครับนี่จะบอกพี่โจ้เลยนะเนี่ยผมว่าชอบดูรายการสารคดีเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วผมก็ได้ความรู้อะไรแปลกๆเยอะพอสมควรเลยสิงโตเป็นเจ้าป่าใช่ไหมแต่ว่าสิงโตตัวผู้อะแทบไม่ล่าเหยื่อเลยนะให้แต่ตัวเมียไปล่าแล้วเวลาตัวเมียไปล่าก็ล่าทั้งฝูงถูกไหมครับแต่เวลาล่าเสร็จแล้วปุ๊บแทนที่จะกินก่อนป่าไม่ได้กินคือเจ้าป่าเจ้าอ่าตัวผู้ต้องกินก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นพฤติกรรมของของสัตว์ทุกชนิดเลยไหมครับหมอก๊อฟครับ
ใช่ อ่าไม่ครับอย่างอ่าอย่างสิงโตเนี่ยอาจจะให้ตัวเมียล่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอย่างหมาป่าเนี่ยก็จะมีอาณาเขตของตัวเองอาจจะล่าโดยตัวเดียวนะครับหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆเช่นเมียแคสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีพฤติกรรมที่เวลาหาอาหารกันเนี่ยจะคอยสอดส่องระวังภัยให้นะครับหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติหลายๆอย่างเช่นตัวของยีราฟอาจจะส่งเสียงบอกสัตว์อื่นที่ไม่ใช่ยีราฟเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นลิงหรือว่าสัตว์อื่นนะครับที่เป็นสัตว์ที่เป็นเหยื่อเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยมีนักล่ามานะครับอันนี้ก็อาจจะเจอได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นพฤติกรรมพึ่งพากันนะครับในระหว่างสัตว์ต่างๆนะครับ
อืม
หมอก๊อฟ
อย่างพฤติกรรมพวกพวกทำลายลูกตัวเองเนี่ยครับ
อืม
ก็
ฮะ
อาจจะมีบ้างในสัตว์ที่ที่เป็นผู้ถูกล่านะครับหรือว่าอย่างในแมวก็มีนะครับว่าจะเห็นได้ว่าพอลูกคลอดมาแล้วเราอย่างเช่นเจ้าของเนี่ยไปยุ่งกับเขาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีได้ที่เขากินลูกเข้าไปเลยซึ่งการกินลูกของเขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาต้องการจะทำลายลูกแต่เขาคิดว่าการกินลูกคือการปกป้องลูกเขาก็มี
อืม
นะครับ
ครับ
อืมโอ้อันนี้คุณหมอก็มากระเทาะความเชื่อผมอีกอันหนึ่งแล้วนะเนี่ยจริงๆแล้วตอนคือผมเป็นคนเกิดปีเสือด้วยแล้วตอนเด็กๆเนี่ยเอ่อผู้ใหญ่ก็จะชอบห้ามไงเวลาที่หมาหรือแมวมันออกลูกมาใหม่ๆก็จะห้ามคนปีเสือไปดูเขาบอกว่าเวลาไปดูเมื่อไหร่เนี่ยมันจะต้องกินลูกมันเองผมก็เพิ่งรู้จากคุณหมอนี่แหละว่าการกินอืมไม่เกี่ยวกับคนปีเสือเนาะ
จริงๆไม่เกี่ยว
<laughs> การกินคือการปกป้องในความรู้สึกของเขานะ
ไม่เกี่ยวครับผมก็เกิดปีเสือเหมือนกันครับหมอก็เกิดปีเสือเหมือนกัน
การกินหรือการ
ไม่เกี่ยวเลยครับจริงๆเป็นพฤติกรรมของการระวังภัยมากกว่า
อืม
แล้วอย่างอีกเคสหนึ่งนะครับคุณหมอที่ผมสงสัยมากเลยก็คือว่าทำไม ทำไมกาเหว่าต้องไปไข่ให้แม่กาฟักครับ <laughs>
อันนี้คุณฟังกลอนมาตอนเด็กๆหรือ
อันนี้เป็นความเชื่อหรือเป็นความจริง
โอ้
เปล่าครับ
อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า
จากหนังสือเรียน
อาจจะมี มีมีได้นะครับในการพฤติกรรมแย่งรังในในบางสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะมีได้เหมือนกัน
ผมว่าเรื่องของสัตว์ยังมีอีกหลายเรื่องที่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเรามันจะมีเรื่องให้เราสงสัยต่อไปเรื่อยๆอะเนาะไม่ไม่ไม่รู้จบอะ
สังเกตผมสังเกตเนาะมันก็จะมีแบบสัตว์และบางชนิดที่ออกลูกอ่า <coughs> ออกไข่ออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีการกกการฟักมันถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นไปได้ไหมเช่นเช่นนะมีคนเอาไข่ไก่ไปให้แม่เป็ดฟักเอาไข่นกตรงนั้นมาให้ไก่ฟักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถ
ครับ
เกิดได้ไหม เอออยากรู้
เออน่าสนใจนะ
ครับคือ
ต่อจากที่พี่โจ้บอกมาครับ
อ่า ตรงนี้เนี่ยนะครับก็สมมุติว่าไข่ที่ได้มานะครับเป็นไข่ที่มีเชื้ออยู่แล้วนะครับซึ่งสามารถฟักออกมาเป็นตัวได้นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเอาไปให้
อืม
แม่ตัวอื่นฟักก็มีโอกาสเกิดได้นะครับอย่างเช่นเคยมีรายงานเหมือนกันที่เพนกวินนะครับเอาไข่ไก่ไปฟัก
ครับ ฮะไข่ไก่ไปฟัก
นะครับซึ่งก็ก็ก็สามารถฟักได้ใช่นะครับซึ่งตัวของการฟักไข่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องว่าจะเป็นสัตว์ไหนฟักแต่ว่า เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิความร้อนถึงไหมที่จะทำให้
อื ม
ตัวของไข่เนี่ยฟักได้นะครับเพราะจริงๆไข่ที่ถูกผสมแล้วนะครับข้างในตัวไข่ก็จะมีตัวของไข่แดงนะครับ ซึ่งไข่แดงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหารนะครับซึ่งตัวอ่อนเนี่ยก็จะได้อาหารจากตัวไข่แดงอยู่แล้วนะครับและนอกจากนั้นต้องการความร้อนเพื่อทำการฟักไข่เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตได้นะครับถึงไข่จะแตกออกมาได้นะครับแต่ว่า
อืม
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 อย่างที่ยกตัวอย่างไปก็จะเป็นสัตว์ในกลุ่มประเภทนกด้วยกันนะครับยังไม่เคยเห็น
ครับ
แบบเอาไข่จระเข้แล้วให้แม่ไก่ฟักเหมือนกันไม่ไม่อาจจะไม่มีคนลอง
ครับ <laughs>
นะครับ
เออเออเพราะอุณหภูมิ
<laughs>
ของไก่กับของจระเข้น่าจะแตกต่างกันเนาะอืมแล้วจริงไหมครับคุณหมอในกรณีที่ คืออันนี้ก็เป็นความเชื่อที่เราได้ยินมาตอนเด็กๆอีกแล้วนะว่าสัตว์ในอ่าตระกูลนกหรือว่าไก่หรือว่าเป็ดเนี่ยเวลาที่มันฟักออกมาแล้วมันเห็นอะไรเป็นสิ่งแรกมันจะเข้าใจว่าสิ่งนั้นคือแม่ของมันนะครับ
ตรงนี้เนี่ย เอ่อค่อนข้างมีรายงานเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องของ first impression นะครับ จริงๆก็เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งเช่นถ้าเกิดมาแล้วเห็นสัตว์ไหนก่อนตัวแรกเนี่ยก็อาจจะคิดว่า เป็นแม่ เพราะว่าอาจจะเป็นสิ่งแรกที่ที่ที่ตัวสัตว์เจอด้วยนะครับ ผมว่าก็ก็มีรายงานพวกนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ แต่ถามว่าเขาจะเห็นว่าตัวนั้นเป็นแม่เขาจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็ยังตอบไม่ได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการศึกษาเพิ่มเติม แต่ว่าเท่าที่เท่าที่ดูเรื่องของพฤติกรรมเนี่ย ก็มีเรื่องของพวกนี้เข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าเป็น first impression แรกที่เจอ
อืม
นะครับ
ก็มีความเป็นไปได้เนาะคือ เออเห็นอาจจะแบบ
ใช่ครับ
อาจจะไม่ได้รู้สึกเราไม่รู้ เราไม่รู้จิตใจของลูกไก่หรอกว่าคิดว่าเราเป็นแม่หรือเป็นพ่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
เจอหน้าเราปุ๊บเชื่องเลย
เอาล่ะเป็นไงครับพี่โจ้อันนี้เคลียร์ไหมครับ
เคลียร์ครับแต่ผมคิดว่าเรื่องของสัตว์เนี่ยยังมีเอ่อคงจะมีอะไรให้ให้คุยแล้วก็ให้ถามต่อครับคุณหมอยิ่งคุยก็ยิ่งสงสัยแต่ว่ามันเป็นเป็นการสงสัยที่มันเป็นประเด็นอื่นไปเรื่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เกรงเกรงใจนะครับเดี๋ยวเราจะรวบรวมประเด็นแล้วก็ คุยเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์อีกเพราะว่าผมชอบมันฟังแล้วก็สนุกดีอ่ะ
ใช่ครับ ยังมีเรื่องที่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ แล้วก็ไม่ได้รับการค้นพบอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ เรื่องของสัตว์แต่ละชนิด เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดหรือแต่ละสปีชีส์เนี่ย ก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งด้านพฤติกรรมหรือว่าอะไรต่างๆ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพฤติกรรมเนี่ยยังมีการศึกษาอย่าง ยังมีการศึกษาอยู่ แต่ว่าก็เป็นช่วงที่พัฒนานะครับส่วนตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการฝึกพฤติกรรมสัตว์ต่างๆเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นไปได้ไหมครับหมอก๊อฟว่าอนาคตอาจจะมีไดโนเสาร์มาเดินเล่นอยู่ในในโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆตอนผมดู Jurassic Park อะไรพวกนี้เนี่ยผมผมก็ชอบมากเลยนะ เพราะว่าผมก็อยากให้มันมีแต่ว่า หลายอย่างเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเท่าที่เคยเคยดูนะครับ ก็เริ่มจะสามารถ ดูรหัสพันธุกรรมนะครับ รหัสพันธุกรรมของไดโนเสาร์ได้บ้าง แต่ว่า อาจจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถามว่า
อืม
จะเกิดการพวกโคลนนิ่งหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ
อืม
ในในในณเวลานี้นะครับ แต่อย่าง
อืมครับ
สัตว์ที่ยังมีเหลือและมีความใกล้เคียงกับสัตว์ในยุคก่อน อย่างเช่นแมมมอธก็ใกล้เคียงกับช้างนะครับ หรือเสือที่เป็นเขี้ยวดาบอะไรเงี้ยก็อาจจะใกล้เคียงกับเสือธรรมดาในในยุคปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ก็มีมีแนวโน้มว่า โคลนนิ่งอาจจะเป็นไปได้ไหมในอนาคตอาจจะต้องรอดูนะครับ ยี่สิบสามสิบ ปีต่อไป
เอาล่ะ
วันนี้เคลียร์
อ่า ครับเคลียร์ครับเคลียร์มากเริ่มต้นด้วยไดโนเสาร์จบท้ายด้วยไดโนเสาร์ด้วยเป็นไงครับ แหม
ขอบคุณมากพี่ตุ้ยที่อุตส่าห์สรุปเป็นไดโนเสาร์
ครับ ครับโอเคนะครับวันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงได้ความรู้นะครับพอสมควรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตสัตว์ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆนะครับนะครับ
พี่ตุ้ย ผมอยากฝากอย่างนี้นะ
ครับ
เอ่อผมว่ายังมีข้อสงสัยหรือว่ายังมีเรื่องให้เราชวนสงสัยอยู่เยอะมากมายเกี่ยวกับสัตว์เนาะผมว่าใครที่ฟังที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยแล้วมีข้อสงสัยอะไรก็
ว่า
ใส่มาในคอมเมนต์ได้เนาะ
ได้ ใส่เข้ามาในคอมเมนต์ที่ YouTube True Lab เลย
ครับ
โอเคก็ต้องขอบคุณคุณหมอก๊อฟนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
มากครับคุณหมอก๊อฟ
ขอบคุณเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
ทรูแล็บเท่านี้แหละที่อยากรู้